สวัสดีครับ สวัสดีกลุ่มผู้ใช้ iPhone นะครับ เครื่องที่อยู่ในมือผมนั้นเป็น iPhone X นะครับอ่าเป็นอาการค้างหน้าสายชาร์จอ่าทำโปรแกรมทำซอฟต์แวร์ทำทุกอย่างแล้วไม่ผ่านนะครับ แล้วก็จะนำมาตรวจเช็คว่าเกิดจากอะไรนะครับอ่าอ่าพอเราตรวจเช็คแล้วนะครับ พบว่าหน่วยความจำเก่ามีปัญหานะครับ เราก็เอาหน่วยความจำใหม่นั้นมาแทนที่หน่วยความจำเดิมนะครับ ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนบอร์ดนะครับ เปลี่ยนแค่หน่วยความจำพอนะครับ หลังจากที่เราเปลี่ยนเสร็จ เราก็นำมาเขียนซอฟต์แวร์ต่างๆ นานาครับ ตามขั้นตอนตามสเต็ปก็เยอะพอสมควรนะครับ โอเคนะครับ ด้วยเครื่องอ่ามือมาตรฐานระดับสากลนะครับ ที่ทั่วโลกเขาใช้กันนะครับ หลังจากทำเสร็จสรรพทุกขั้นตอนนะครับ เปิดเครื่องได้ติดปกตินะครับ เราก็มาดูนะครับว่าหน่วยความจำที่ทางร้านให้ไปมีกี่จิกนะครับ ซึ่งเครื่องนี้เดิมทีหน่วยความจำนั้นจะไปอยู่ที่ หกสิบสี่ จิกะไบต์นะครับทางร้านใจดีเช่นเคยนะครับ จัดให้ สองร้อยห้าสิบหก จิกนะครับ โดยที่ราคาเบาๆนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับสำหรับร้านซ่อมหรือศูนย์ซ่อมมือถือที่ได้รับมาตรฐานระดับสากลนะครับ ที่อำเภอไชยวานเราฝากด้วยนะครับ สวัสดีครับ